สวัสดีครับ ผมจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่โลกไม่มีวันลืม ปาฏิหาริย์แห่งเทือกเขาแอนดีส ปี 1972 ทีมรักบี้อุรุกวัย 45 ชีวิตกำลังบินข้ามเทือกเขาแอนดีส ทันใดนั้น เครื่องบินชนภูเขาน้ำแข็ง ตกลงกลางหุบเขาที่สูงเสียดฟ้า ผู้โดยสารจำนวนหนึ่งเสียชีวิตทันที ที่เหลือต้องเผชิญกับขุมนรกสีขาว พวกเขาติดอยู่ 72 วันเต็ม ท่ามกลางอุณหภูมิที่ติดลบ และที่เลวร้ายกว่าคือเสบียงหมด พวกเขาถูกทอดทิ้ง หลังการค้นหาถูกยกเลิกไปในวันที่ 8 พวกเขาต้องตัดสินใจที่โลกตกตะลึง นั่นคือการกินเนื้อเพื่อนที่เสียชีวิตเพื่อให้ชีวิตตัวเองรอดต่อไป นี่คือการตัดสินใจที่เจ็บปวด แต่จำเป็นเพื่อเจตจำนงในการมีชีวิต แต่เรื่องยังไม่จบ ชายสองคน นันโด ปาราโด และโรเบโต คาเนซา ไม่ยอมจำนนต่อความตาย พวกเขาเดินเท้าบุกหิมะนานถึง 10 วัน จนในที่สุดพวกเขาก็พบสัญญาณของมนุษย์ และนำไปสู่การกู้ภัย ท้ายที่สุด 16 ชีวิตรอดกลับบ้าน เรื่องราวนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่มีความสิ้นหวังใดจะใหญ่เกินกว่าหัวใจที่แกร่งกล้าของมนุษย์ ขอบคุณครับ